คะทั้งวันเลยเหนื่อยทั้งวันเลย เริ่มตั้งแต่ไปตรวจสุขภาพ ตั้งแต่ไปกกตตั้งแต่ไปทำเล็บ ตั้งแต่ไปเรียนขับรถ ตั้งแต่ไปร้านทำพิการ โอ้ยวันนี้ทั้งวันเนี่ยนะคะดิฉันทำอะไรทั้งวันเลย แล้วก็เพิ่งเสร็จตอนห้าโมงครึ่งนี่เองอะนะคะรีบแต่งตัวมา ก็ไม่ได้ไม่ได้เชิญเป็นเรื่องเป็นราวเป็นงานเป็นการอะไร เพราะว่าถือว่าเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ท่านผู้อำนวยการกรุณาที่จะจับตรงนี้ให้ เพราะว่านะคะเราก็อยู่กันมาห้าปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนัก นอกจากขอบพระคุณอย่างจริงใจสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนแขกทุกท่านที่มาที่นี่หรือรู้ว่ามาด้วยใจจริงๆหรือบอกน้องๆ และบอกท่านผอแล้วว่า ใครมาก็แสดงว่ารักเรา รู้ว่าเรามีงานเราจะไปแล้วมาลาเรา เพราะติ๋วไม่มีโอกาสที่จะไปลาทุกๆคนเลยแต่กะว่าจะเดินสายไปทั่วสำนักพิมพ์ ไปทั่วสถานีวิทยุโทรทัศน์เลย แต่ว่าไม่สามารถไปได้แท็กซี่ก็ เรียกทุกวันอยู่แล้ว แท็กซี่ก็จะด่าเอาว่าตลอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ถือโอกาสนี้ฝากไปยังคนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะ ว่าพี่ติ๋วรักทุกคนเสมอ ห้า ปีที่นี่มีความสุขนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลจากพี่ๆน้องสื่อมวลชนทุกท่านเป็นอย่างดีนะคะ งานจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่มีใครช่วยเหลือ พี่ติ๋วอ่ะเคยเป็นเป็นเป็นครู เคยได้รับคนได้รับการไหว้ยกยอจากคนมากมายมามากแล้ว แต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับพี่ติ๋วเลย พี่ติ๋วมาที่สำนักงานเชียงรายมาทททสำนักงานทางเชียงราย ไม่ใช่ต้องการสิ่งนี้จากใครอีกเลย เพราะมันมากพอแล้ว แต่สิ่งที่ต้องการได้จากพวกเราไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้อำนวยการเพื่อนร่วมงานน้องๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆทั้งชาวเชียงรายและสื่อมวลชนก็คือน้ำใจการร่วมมือร่วมใจความรัก การเป็นพี่เป็นน้องร่วมกันนะคะสำคัญที่สุดเนี่ยและติ๋วว่าคิดว่าเป็นความสำเร็จแล้วที่มาจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดแรกก็ได้สิ่งนี้กลับไปนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีทั้งทั้งตัวเองและครอบครัวนะคะขอบคุณนะคะเอาน้องหลานมาด้วยยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยไม่มีโอกาสเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะในแต่ในโอกาสแรกอันนี้พี่ติ๋วให้ขอขอบคุณคนที่สำคัญอันคนแรกก่อนหนิงจ๋าหนิงถุงเมื่อกี้ขอยืมขอหน่อยค่ะ